สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mind Your Business นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ โอมนะครับ จาก Pink Blue Black and Orange ครับ กับคุณปอม ปภาวินท์บรรณสารครับ
โอ้ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าสวัสดีครับโหจริงจังมากเอ่อครับชื่อปอมครับเอ่อตอนนี้ทำเอ่อกราฟิกดีไซน์อยู่ที่บริษัทที่ประเทศญี่ปุ่นครับบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับ ก็ที่ชวนปอมมาวันนี้เพราะว่าปอมเขาทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบเฮ้ยอยากรู้เรื่องว่าแบบถ้าเราอยากไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ย ก็คิดว่าปอมน่าจะให้ความรู้ในเรื่องนี้ได้
อืม
ก็เลยบอกเฮ้ยน่าสนใจดีก็เลยชวนปอมมาคุยเรื่องนี้ใช่ตอนแรกเนี่ยปอมปอมเขาทำงานอยู่บริษัทใกล้ๆกันที่กับ
อืม ครับ
Pink Blue Black Orange อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่คือออกตัวก่อนออกตัวก่อนคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยแบบหมายถึงว่าผมไม่ได้ไม่ได้แบบก็อาจจะไม่ได้เซียนญี่ปุ่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะหมายถึงว่าแล้วแบบดู line up ของแบบ Mind Your Business คนอื่นๆผมก็แอบรู้สึกแบบจะเอาอะไรไปพูดกับเขาได้วะแบบหมายถึงว่าพี่ๆเขา top top แบบผมก็เครียดนิดนึงแต่ว่าก็ก็ถือว่าเอาแบบประสบการณ์ตรงแล้วกันแบบสำหรับคนที่มันแบบได้มาลองจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะแบบไม่อาจจะแบบไม่ได้ลึกมากหรือแบบไม่ได้แบบเอ่ออาจจะมีบ้องบ้องบ้างนะก็เดี๋ยวลองเล่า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 ดู
ใช่ครับ อ่า ลองก็ปอมเริ่มต้นน่าจะทำกราฟิกเนาะใช่ไหม ทำ
ใช่ใช่
ทำงานกราฟิก
เอ่อใช่ครับเอ่อที่ไทยใช่ไหมที่ไทยเนี่ยเอ่อก็ทำ graphic design อยู่เอ่อ design firm เนี่ยก็ Colorparty นี่แหละทำทำมาเกือบสิบปีเกือบสิบปีเลยอะแล้วก็นั่นแหละอยู่ดีก็มีจังหวะเอ่อจังหวะที่แบบมี connection มีเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาให้มีโอกาสได้มาทำที่ญี่ปุ่นเริ่มเลยคือผมก็จบที่เดียวกับโอมใช่ไหมผมจบเอ่อสถาปัตย์ใช่ไหม Product Design ก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษกับไอ้ Product ขนาดนั้นเองในเชิงการผลิตในอุตสาหกรรมอะไรขนาดนั้นน่ะก็รู้สึกว่าตอนเรียนก็รู้สึกว่าชอบกราฟิกสุดก็เลยเลือกเรียนแพ็กเกจพอเลือกเรียนแพ็กเกจปุ๊บเนี่ยก็จะได้ได้ทำกราฟิกเยอะขึ้นใช่ไหมแล้วก็ก็มีโอกาสฝึกงานตอนมีฝึกงานเนี่ยรุ่นพี่เขาก็แนะนำมาฝึก Color
อืม
เพราะ Color ตอนตอนนั้นเนี่ย Color เขายังทำ Product ด้วย
อืม
เขาทำ Product ทำกราฟิกอะไรเงี้ยแล้วก็มาฝึกก็มาได้มาช่วยช่วยงานพี่ๆเขาตอนนั้นเขายังขาย Product อยู่ก็ได้ช่วยทำแบบ develop product เล็กๆน้อยๆหรือว่าแบบทำแพ็กเกจให้ให้เขาอะไรเงี้ยก็แบบ ก็พอมาตั้งแต่ก็คือทำ Color ตั้งแต่ฝึกงานเลย ฝึกงานเสร็จแล้วกลับไปทำ thesis ระหว่างนั้นก็แบบพี่ๆเขาก็ยังเรียกมาทำฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยตลอดแหละก็แบบก็ได้มาคลุกคลีกับกราฟิกมากขึ้นแล้ว พอจบมาปุ๊บก็ยังเป็นฟรีแลนซ์อยู่ ก็ยังทำฟรีแลนซ์ให้ Color แล้วก็จนถึงจุดนึง ก็คิดว่าแบบ เออแบบ กราฟิกจริงๆแม่งก็มันแบบมันเข้มข้นกว่าที่เราแบบเคยทำตอนสมัยเรียนเยอะมากๆอ่ะใช่แบบหมายถึงว่าตอนเราเรียนเนี่ยจำได้เลยแบบว่า มันก็จะมีคนที่เขาใส่ใจกับกราฟิกกับคนที่แม่งไม่ใส่ใจเลยหมายถึงว่าเช่นไอ้คนชอบมันก็จะเน้นมากนะทำเพจแบบโอ้โหเต็มที่แต่คนไม่เอาเนี่ยแม่งก็คือแบบทำสามสิบนาทีอ่ะเป็นแบบอันดับสุดท้ายก่อนส่งอ่ะก็คือแต่พอมาอยู่
อืม อ่า
Color อ่ะโอ้โหเห็นว่าแบบ เขาใส่ใจมากอ่ะแล้วแบบมัน detail มากๆก็เลยรู้สึกว่าแบบเออก็ชอบเหมือนกันแล้วอยู่พอมาได้มาทำ job เรื่อยๆอยู่ดีวันหนึ่งก็เลยไปปรึกษาพี่ที่เขาชวนมาทำไว้ว่าแบบ
อืม
เฮ้ยถ้าแบบผมอยาก อยากลองสมัครเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีพี่เขาแบบเขาก็ไปบอกพี่ถกให้แล้วก็แบบก็แบบไม่ได้มีการแบบยื่น
อืม อ่า
port เป็นกิจจลักษณะขนาดนั้นนะหมายถึงพี่เขาคงเคยเห็นเรามาบ้างแล้วก็แบบอยู่ดีพี่ถกเขาเรียกเรียกเขาไปนั่งคุยเลยแล้วก็แบบว่าคุยคุย
อ่า
ก็คือ ก็เออแล้วเขาก็แบบโอเคพี่ลองรับปอมนะลองมาลองทำอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าดีโอกาสก็ถือว่า นั่นแหละแล้วจากวันนั้นก็แบบมึงเก้าปีอ่ะเกือบสิบปีอ่ะเอาจริงคือ
อืม
ถ้าเอาจริงๆเลยนะก็ไม่คิดว่าจะจะออกเหมือนกันนะหมายถึงว่าหมายถึงมันทำมาเรื่อยๆมันก็เหมือนแบบ เออมันก็มันก็ผูกพันอ่ะแล้วก็แบบได้เรียนจากที่นั่นเยอะอ่ะคือ
อืม
คือไม่ได้มาจาก background แบบกราฟิกล้วนขนาดนั้นแล้วแบบก็เหมือนมาที่นี่ก็เหมือนมาได้มาเรียนได้แบบเอ่อสั่งสมประสบการณ์เยอะ
อืม
ก็จนถึงจุดหนึ่ง เอ่อพื้นฐานเนี่ยก็แบบเป็นคนเหมือนชอบ ชอบไปเที่ยวแล้วนะหมายถึงว่าปีหนึ่งอ่ะก็จะต้องตั้งเป้าว่าแบบไปเที่ยวเมืองนอกอย่างน้อยที่สองที่อะไรเงี้ย เอ่อ จนนั่นแหละก็ แบบห้าหกปีเจ็ดปีก่อนก็ได้ไปญี่ปุ่นแบบไปญี่ปุ่นแม่งก็ชอบมากเว้ยชอบมากจริงก็คือทุกคนแม่งคงพูดเงี้ยนะคือก็ชอบญี่ปุ่นมากไปแม่งทุกปี จนแบบไปแม่งทุกปีจริงๆอ่ะจนก็ในแต่ละครั้งที่ไปมันก็ได้เจอเพื่อนใหม่บ้างอะเนาะได้เจอเพื่อนคนญี่ปุ่นคนต่างชาติที่อยู่ในญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็เจอจนมีเพื่อน สักประมาณห้าปีที่แล้วห้าปีที่แล้วก็มีเพื่อนคนจีน ที่เขาอยู่ในญี่ปุ่นนะเขาเขาเป็นคนอยู่เขาเรียนญี่ปุ่นแล้วเขาอยู่ญี่ปุ่นแล้วเขาเขามาเที่ยวเมืองไทย แล้วเขาก็แนะนำให้รู้จักกับคนญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งไว้ที่มาเที่ยวเขาจะเป็นเพื่อนเขา ซึ่งคนเนี้ยก็แบบ เขาเขาเขาเป็น art director เป็น art di อยู่ที่ญี่ปุ่นทำกราฟิกทำดีไซน์อะไรเงี้ยอยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็แบบก็เออก็รู้จักกันไว้ก็ไป hang out กันนู่นนี่อะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็แบบเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นก็จะนัดเจอเขาตลอด เขาก็จะมาอัปเดตว่าแบบเออตอนนี้เขาเป็นฟรีแลนซ์นะตอนนี้เขากำลังจะทำอะไรแล้วมันมีอยู่ปีหนึ่ง เขาก็บอกว่า เฮ้ยเนี่ยเขา กำลังทำบริษัท กำลังจะทำบริษัทของเขาแล้วเขาก็ เหมือนจะทำเป็นสตาร์ทอัพอ่ะคือคือเขามีไอเดียที่เขาจะทำแบบ Product อันนึงของเขา build dev team ขึ้นมาทำ Product หนึ่งเพื่อคือเหมือนเขาทำในสายดีไซน์มาตลอดอ่ะเขาอยากสร้าง Product หนึ่งที่มันช่วย เอ่อช่วย ดีไซเนอร์ช่วย creator ช่วยฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยเขาอยากทำ port เว็บ
อืม
portfolio ของ ของของสัญชาติญี่ปุ่นเออมานั้นอ่ะ โอเคก็ เออก็ก็ก็ฟังฟังไปว่าเออก็น่าสนใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเขากำลังรับทำดีไซน์ด้วยนะคือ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 เขาก็ทำไอ้ไอ้ product เขาเองแล้วเขาก็ทำรับทำดีไซน์ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบ เออก็ฟังฟังดูเขาก็ดูมี passion มากมึงเวลาแบบเวลาเล่าให้ฟังนี่แม่งก็แบบโหแบบ เออแบบดูแบบคนญี่ปุ่นที่แบบมี passion สัสๆอ่ะ เออ ก็สุดท้าย ก็นั่นแหละผ่านไปปีหนึ่งเว้ยเขาบอกเขาจะทำ
อืม
แน่นอนแล้วกูไปทุกปีที่ญี่ปุ่นปีต่อไปไปกูก็ไปเจอเขาอีก
อ่า อืม
ไปนัดเจออีกเขาบอกเนี่ยเขาเปิดแล้วนะ แล้ว คือคือมันอย่างนี้เล่า background ตอนเด็กก่อนคือเอาจริงเนี่ย กูเป็นคนที่แบบว่าเป็นส่วนที่ขาดไปอ่ะอยากจะเติมให้ตัวเองคือไม่มีโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอกเว้ย
อืม
คือเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวใช่ป่ะ
อืม
แต่แบบ ไปเที่ยวกับไปอยู่แม่งไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
คนหลายๆคนเขาก็จะมีความแบบว่าโอเคคนนี้ได้ไปเรียนแลกเปลี่ยนนะกูก็ไม่กูก็ไม่ได้เรียนเก่งขนาดที่จะไปเรียนแลกเปลี่ยนกับใครเขาใช่ไหมหรือ บางคนตอนเรียนมหาลัยอยู่แม่งก็มีไป work and travel อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อนๆไปการไปอเมริกาอะไรเงี้ยไป สามสี่ เดือนหกเดือน ก็ไม่ได้ไปเพราะแบบไอ้เหี้ยตอนนั้นใช้ตังค์เป็นแสนก็แบบเออก็แบบแม่ก็แบบแม่แม่อนุมัติ ก็เลยเป็นก็เป็นปมอยู่ในใจว่าแบบไอ้เหี้ยวันหนึ่งกูต้องแบบ ลองหาทางเอาตัวเองไปทำไปอยู่เมืองนอกให้ได้อะ ซึ่งคนก็บอกว่าแบบเออมึงลองไปเรียนดิแบบไปเรียนดิก็สมัครคอร์สไปเรียนก็ได้อยู่แล้วมึงหกปีอะไรเฮ้ยเออหกเดือนปีนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่สุดท้ายก็ใจมันก็รู้สึกว่าแบบ คือมันหมดไฟที่จะเรียนแล้วว่ะเหมือนแบบมีความขี้เกียจอะไม่ได้อยาก
อืม
แบบไปเรียนไป take course อะไรแล้วอะก็เลย ก็คิดนั่นแหละวันหนึ่งถ้ามีโอกาสกูจะลอง เอ่อสมัครงานที่ต่างประเทศดูสักครั้งแต่ว่านั่นแหละพอทำงานที่ Color มามันก็ stable มากๆใช่ไหมมันก็เลยรู้สึกแบบ
อืม
ไม่ได้เห็นโอกาสอะไรใหม่ๆก็แบบก็นิ่งๆไปแต่ว่า พอไปคุยกับไอ้ คนเนี้ยแล้ว เขาก็เปรยมาเว้ย เขาเปรยมาว่าแบบ เฮ้ยแบบ เออเนี่ยเขาก็เขาเขาทำ product นี้อยู่นะแล้วเขากำลัง build team แล้วเขาก็อยากได้ เออ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ เราว่าเรามี experience ประมาณนึงอ่ะแล้วเขารู้สึกว่าเขา อยากได้คนที่มีประสบการณ์มาช่วย
อืม
เขาทำงานนู่นนี่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะ เราก็แบบ ในใจนี่คือกูกูกรี๊ดแล้วนะในใจคือกูกรี๊ดแล้วแหละกูกรี๊ดเลยแหละแต่กูก็ต้องทำแบบเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองคิดดูนะเออกับวันนั้นวันนั้นวันนั้นกินกินกินปิ้งย่างอยู่จำได้เลย
มาแล้ว อืม อืม
ที่ญี่ปุ่นเสร็จปุ๊บกูกลับไปที่พักนี่กูแบบโอ้โหกรี๊ดแบบโอ้โหไปเรียบเรียงคำพูด
อ่า
แล้วแล้วก่อนกลับ กรุงเทพ กูแวะไปเจอเขาอีกรอบ
อืม
เพราะแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงเหรอหรือแบบเออมินแล้วเรามาเราจะทำตรงไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ ก็ก็นั่นแหละไปเจอเขาที่ออฟฟิศเลยรอบรอบนี้ไปเจอที่ออฟฟิศแล้วเขาก็แบบเล่าเล่า plan เนี่ยทีมเขาเขาบิวทีมแบบเป็นอินเตอร์นะ มีแบบโปรแกรมเมอร์แบบบราซิลมาเล
อืม
เมกันอะไรอย่างเงี้ยคือคือทีมเขาคือคือกูภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เลยคือภาษาจริงกูศูนย์อ่ะ
อืม อ่า อ่า อ่า
คือเพราะฉะนั้นมัน แม่งก็คือแบบมันจะเป็นไปได้เหรอวะกูไปทำในประเทศญี่ปุ่นอ่ะมึงทำงานอ่ะแล้วไม่มีภาษาญี่ปุ่นเลยอ่ะแต่ว่า เออนั่นแหละเขาบอกมันเป็นไปได้โอเคเราก็บอกว่าเราสนใจ แล้ว เดี๋ยว ยังไงเขาลองไปคิดมาแล้วกันว่าเขาจะ offer เราได้เท่าไหร่อย่างไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ส่งตามกลับมาตอนเรากลับไทย คิดว่าตอนที่เขาฟอร์มทีมแรกๆสุดเลยเขาอาจจะไม่ได้คิดคือเขาด้วยความที่เขาเป็น background design อยู่แล้ว
อืม
เขาอาจจะไม่คิดว่าเขาต้องการทีมดีไซน์เพิ่มขนาดนั้นมั้งเขาก็เลยคิดว่าเขาคงเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
อืม อืม
เออแต่พอเขาเออถ้าเขาอยากได้เขาคงอยากได้คนที่มีประสบการณ์
อืม
มามามาช่วยแหละก็ก็แหละกลับไทยแล้วเขาก็กลับไทยมาสักประมาณ week สอง week เขาก็ส่ง เขาก็ message มาคุยอะไรเงี้ยว่าแบบ เออเขา เบื้องต้นเขาไหวที่เท่านี้ให้เราไปช่วยทำนี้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 อยู่
อืม
โอเคไหมถ้า
อืม
โอเคเดี๋ยว ในระยะแรกคือเออแบบแบบโหแบบไทม์ไลน์ยาวนะคือในระยะแรก ในระหว่างที่เริ่มต้นทดลองเริ่มงานกันอ่ะ
อืม
ก็ทำงานจากไทยมาก่อนเป็นรีโมทนี่แหละ
อืมอืม
แล้วก็แบบ เออลองดูซิว่า เออโอเคไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยซึ่งพอ
ก็คือเหมือนทดลองงาน
ไม่ก็ไม่เชิงคือคงก็คล้ายๆว่าคงเป็นช่วง probation อะไร feel ประมาณนั้นน่ะแต่ว่าแต่ว่าแบบ เออทำงานทำงานจริง ใช่เพราะว่าเพราะว่าเขาเขายังไม่ได้ process visa ไงเขาก็คงอยากลองแบบช่วง
อ่า
probation ให้มัน settle ดีก่อนแล้วเขาถึงจะ process visa มั้งอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออตอนนั้นก็ ก็นั่นแหละก็ ก็โอเคเราก็ตกลงแล้วก็แบบนั่นแหละไปตัดสินใจบอกที่ออฟฟิศ โน่นนี่โน่นนี่ก็ใช้เวลาในการ transition
หนักใจไหมหนักใจไหม
โอ้โห
เก้าปีสุดๆอ่ะ
โอ้โหสุดโอ้โหเรียกว่าเอางี้ดีกว่ามันไม่ใช่แค่วันไปบอกมันหนักใจนะ
อืม
คือโอ้โหกูยิ่งกว่านอนไม่หลับอ่ะมึงแบบ
อืม
แม่งแบบไอ้เหี้ยเอ้ยคือ คือกูแม้แต่ทุกคนที่กูปรึกษานะปรึกษาแม่แม่ก็ยังรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยจะไปจริงเหรอทำที่นี่กับเขา
มันก็มั่นคงเนาะใช่ไหมแบบอยู่อยู่ที่เนี่ยมันมั่นคงแน่ๆอยู่แล้ว
เออมัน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 มั่นคงมันมันอุ่นใจหมดทุกเรื่องใช่ไหมล่ะแล้วเราอยู่เหมือนบ้านอ่ะอันมันอัตโนมัติแต่มึงเก้าปีอ่ะตื่นมาขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบอัตโนมัติมากก็แบบไปบอก
ใช่ ใช่
เออมันก็ เออมันก็มันก็ลำบากนิดนึงแต่ว่าเออพี่เขาก็เข้าใจนะเขาก็แบบ เขาก็เออก็คง มันก็เป็นโอกาสมั้งที่ที่มันก็คงไม่ได้แบบไม่ได้มาบ่อยๆในชีวิตอะแล้วแบบมันเป็นประเทศที่ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือสมมติอันนี้พูดตรงหมายถึงว่าถ้าสมมติอยู่ดีบอกว่า
เออใช่ อ่า
เป็นประเทศที่เราไม่ได้อินขนาดนี้มันก็อาจจะตัดสินใจยากกว่านี้แต่นี้มันก็แบบพอเป็นญี่ปุ่นมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ
อ่า Why not วะ
เออมันก็มันก็คงคงคงต้องลองแบบหมายถึงว่าซึ่งมึงคิดดูดิตอนตอนย้อนไปตอนนั้นกูสามสิบน่าจะสามสามมั้งสามสองสามสาม
<laughs> อืม อืม
ซึ่ง กูคงจะไม่ตัดสินใจย้ายตอนอายุสามหกกูคงไม่อยากไปไหนแล้วสามแปดกูคงไม่ได้อยากย้ายประเทศใช่ไหมฮะ
อืมอืม อืม
โอกาสมันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายในในในการจะได้ลองแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคก็เลย ก็เออก็ก็นั่นแหละก็ไปบอกพี่เขาพี่เขาก็เออก็เข้าใจแล้วก็ นั่นแหละก็เคลียร์งานกันแล้วก็ ก็ออกพอพอเริ่มต้นทำที่ใหม่ ตอนนั้นยังยังตอนนั้นยังไม่ได้ เอ่อวีซ่าไปใช่ไหมแต่กูก็ยังรู้สึกว่าการเริ่มต้นทีมใหม่อ่ะก็อยากแบบ อยากทำงานแบบเห็นหน้าคือ
อืมอืม
คือด้วยความมันเป็นมันเป็นงานที่มันเปลี่ยน feel ด้วยมึงหมายถึงว่า
อืม
คือมันทำพัฒนาแอปใช่ไหมแล้วก็ทำดีไซน์แล้วมัน
อืม
เข้าองค์กรใหม่กูอยากไปเริ่มงานกับแบบเห็นหน้าเห็นตาก่อนอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆอ่ะมึงกู ลงทุนขนาดว่ากูไปสิบห้าวันกับสิบห้าวันอ่ะคือคือตอนวีซ่ามันยังสิบห้าวันอยู่ใช่ไหม กูก็แบบ ไปสิบห้าวันไปอยู่สิบห้าวันที่ญี่ปุ่นไปอยู่เพื่อทำงานทุกวันอ่ะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ครบสิบห้าวันกูกลับไทย แล้วก็อีกสิบห้าวันกูไปใหม่ คือแบบ เออแบบพอรู้สึกว่า ก็อยากจะทำให้ไอ้การเริ่มต้นมัน smooth ที่สุดอ่ะกูไม่อยากให้แบบไอ้เหี้ยเป็นเริ่มใหม่ต่อเน็ตคอคุยไม่เห็นหน้าภาษาอังกฤษกูก็ไม่ได้จะแข็งแรงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีมันมีความกดดันเยอะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออไปเจอ ซึ่งพอมาเจอเว้ย โอ้โหแม่ง ยังจำวันแรกที่ทำงานได้อยู่เลย ซึ่งกูก็จำได้ด้วยว่าวันแรกหลังจากเลิกงานอ่ะกูโทรหามึงกับพี่โอ ตอนตอนตอนนั้นประมาณสี่สี่ทุ่มมั้งสี่ทุ่มที่ญี่ปุ่นคือ
วันแรก เลิกงานสี่ทุ่ม
วันแรกแม่ง วันแรกแม่งทุกอย่างมันมันไวไปหมดคือโอเค
เออ
เอ่อโอเคเรามาจาก background design บริษัทดีไซน์เลยใช่ไหม
อืม
พอมาถึงเนี่ยเอ่อในออฟฟิศมันมีสอง section section แรกคือ คือทำ product ของตัวเองก็จะมี dev team มี
อืม
เอ่อมีมี dev team สามสี่คนอะต่างชาติต่างชาติทั้งนั้น แล้วก็มีทีมแบบ marketing อะไรเงี้ยเป็นญี่ปุ่น เอ่อ ก็ต้อง ช่วยดีไซน์ทำ ยู ไอ ให้กับไอ้ฝั่งแอปของอันนี้ใช่ไหมครับ ส่วนอีก part หนึ่งคือก็ทำ client project ก็คือแบบเขาก็จะมีแบบโปรเจกต์เข้ามาทำโลโก้อย่างนี้ทำ เอ่อเว็บไซต์อะไรเงี้ยก็ก็ทำเราเราก็แบบเหมือนเหมือนเป็นทั้งแบบ involve ทั้งสอง part นั่นแหละ วันแรกไปถึงอ่ะมึงมันเป็นการเรียนรู้ระบบ ทั้งหมดคือสิ่งที่แตกต่างสุดๆ โอเคสำหรับคนอื่นมันอาจจะมันอาจจะปกติก็ได้นะ แต่เรามาจากองค์กรที่แบบมันอาจจะ
อืม
art art หน่อยมั้ง เรามาจากแบบ design firm
อืม
จัดๆเอ่อระบบการทำงานของเราก็มีระบบแหละ มีทีมที่ชัดเจนแหละ แต่ มันเราไม่ได้ใช้ tools อะไรมา มา วัดค่าหรือมาจัดการการทำงานเยอะขนาดนั้นน่ะ
อืม
แล้วพอมาถึงที่ใหม่เนี่ย งานมันเป็นแบบใหม่ สังคมใหม่ ภาษาใหม่ เครื่องมือการใช้งานทุกอย่างใหม่หมดอ่ะ
อืม
แล้ว ภาษาอังกฤษมึงกูโอเค กินเหล้ากันได้นะ เจอกันร้านเหล้าได้มึง แต่พอมาคุยงานอ่ะมึงมันคนละเรื่องอ่ะ แล้วกูก็ไม่อาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมไปขนาดนั้น ไม่ได้เคยไปเรียนภาษาอังกฤษอะไรมาจริงจังใช่ไหมก็ภาษาอังกฤษร้านเหล้าไปถึง
<chuckles>
ไปเจอพายุวันแรกอ่ะ กูแบบโอ้โหมึนอ่ะ คือสิบโมงถึงสี่ทุ่มอ่ะ กูมีประชุมไม่รู้กี่อันอ่ะ แล้วประชุมแต่ละอันแม่งแบบ อ่ะประชุมอันนี้กูใช้กูใช้ tool นี้นะ ในการเช็ค เรามีระบบการทำอย่างนี้นะ เรามีตึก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 อย่างนี้ อ่ะ e-dev team พูด แล้วทุกอย่างมันมันใหม่หมด คือโอเค ถ้าสมมติเราเราไปทำที่องค์กรที่มัน pure design เลย สับแสงต่างๆอ่ะ กูก็พอจะ connect ได้ถูกไหมโอเคดีไซน์อ่ะ concept communication อะไรก็ว่าไปใช่ แต่พอไปเป็น dev team อ่ะ มันใหม่หมดอ่ะมึงแล้วแบบ โอ้โห มันมันมัน มันมึนจนแบบมันมึนเป็นวันที่หนักที่สุดอาจจะในชีวิตได้นะ จนกูรู้สึกว่ากูนั่งรถไปถึงสถานีที่พักไว้
อืม
แล้วกูก็นั่งลง คือแบบตอนนั้นสี่ทุ่มแล้ว นั่งรถไปถึงสถานีรถไฟลงจากรถไฟมาปุ๊บ
อ่า
กูนั่งที่เก้าอี้แล้วกูก็นั่งเฉยๆอย่างนั้นนะมึง นั่งอยู่เฉยๆงั้นเป็นสิบนาทีจนกูว่ากูโทรหาโอมโทรหาพี่โอขอระบายกับสิ่งความรู้สึกกูเนี่ยคือเหมือนแบบ มันถามว่ามันเหนื่อยเหมือนแบบว่าเหมือนเหนื่อยที่เราทำปิดปิด
อ่า
artwork ปิดเล่มค้างคืนไหมมันไม่เหนื่อยอย่างนั้นนะเว้ยแต่มันเหนื่อยแบบมันไม่ได้เหนื่อยแรงอ่ะมันเหนื่อยใจแบบ
อ่า อืม
โอ้โหกูไอ้เหี้ยวันแรกแม่งหนักสัสๆแล้วแบบ เออมันก็มันมันหนักอ่ะเออ
แล้วเขาเฉลยยังเขาเฉลยยังว่าวันแรกนี่เป็นเป็นการรับน้องลอง ลอง
แกล้งนะที่จริงที่ไม่ที่จริงไม่ที่จริงชิลที่หมายเลยไม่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 
แก <chuckles>
มันเหนื่อยมันมันมันเหนื่อยในเชิงคุยไว้
อ่า
คิดว่าคิดว่าวันแรกมันไม่ได้เป็นงานหนักแบบแบบหนักอย่างนั้นนะมันเหนื่อยในเชิงคุยเช่นโอเค
อืม
เช้า all staff meeting เนี่ยสมมติ all staff meeting ทุกคนมาคุยอ่ะทุกคนกูก็แบบเอ่อ
อืม
all staff meeting เนี่ยทุกคนจะเข้าหมด
อืม
แล้วแต่ละคนเขาอ่ะเขาก็จะมีแบบบอสมันก็จะแบบ lead ไปนู่นนี่นู่นนี่อ่ะแต่ละ part ก็จะมาอัปเดต part ของตัวเองมีอัปเดต feature อะไรอันนี้รออะไรนู่นนี่นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ซึ่งแน่นอนกูก็ จ้ำมาตรงกลางเลยในระหว่างที่เขาทำอะไรอย่างอื่นกันอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นกูก็จะก็ต้องก็ต้องตามอ๋อไอคนนี้กำลังพัฒนา
อืม
product นี้อยู่นะไอคนนี้เขาทำ
อืม
part นี้ front end คืออะไร back end คืออะไรกูใหม่หมดโปรแกรมที่ใช้กูไม่เคยใช้มาก่อนเขาใช้
อืม อ่า
Figma กันอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
โปรแกรมที่ใช้คุย หรือใช้ track งานใช้ Notion อะไรเงี้ยคือคือ
อืม
Color เป็นองค์กรที่มีระบบดีนะเว้ยหมายถึงว่าเรามีเอ่ออย่าง
อืม
Color มีมีดีไซเนอร์มี project manager มีเอ่อ print print producer อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มี art เอ่อ computer artist
อืม
คือเรามีทุกอย่างตรงตามระบบแต่เหมือนว่าเราไม่ได้มี tool ในการ track อะไรกันขนาดนั้นเรามีความแบบโอเคตะโกนคุยกันนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ย มันมันแบบมันใช้เทคโนโลยีมามามาใช้ track เยอะแล้วแบบ เออวิธีการทำอะไรต่างๆอ่ะมันมันใช้ tools หมดอ่ะมึงแล้วแล้วเราไม่เคยใช้มาก่อนอ่ะทุกอันกูไปเรียนรู้ใหม่หมดอ่ะ
จากที่ที่เขาใช้ tools ในการทำงานพวกเนี้ยมันมันเหมือนมันทำมาเพื่ออะไรนะรองรับการทำงานที่บ้านหรือเปล่าแล้วคือแล้วเขาก็มีการ
อืม อืม
work from home แล้วหรือยังตอนนั้นอะไรเงี้ย หรือว่าหรือว่ายังเข้าออฟฟิศกันเต็มๆอยู่
เอ่อ ที่ที่จริงคิดว่านะที่ที่จริงคิดว่าโอเคเอ่อตอนตอนนั้นเข้าฟิตเต็มๆนะแต่ที่จริงคิดว่ามันอาจจะมีส่วนหนึ่งมาจากการที่ว่าแบบเหมือนพวกคนที่ทำ dev team อะ
อ่าฮะ
บางทีพวกพวกโปรแกรมเมอร์บางทีมันมันมันสบายอยู่แล้วกับการทำงานเอ่อรีโมทอะคือมันมันเออใช่มันมันคุ้นเคยกับการอย่างนั้นกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ที่ไหนก็ได้ อืม
tools พวกนี้มันอาจจะง่ายเขาเอามาใช้เพราะว่ามันคิดว่ามันก็คงจะง่ายในการ connect คนเยอะๆบางคนไม่ได้เข้าทุกวันบางคนเซลล์ไม่ได้เข้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
ซึ่งเอ่อ ซึ่งแต่ว่าแต่เอาจริงๆแล้วในเชิงในเชิงตัว tool ของมันอ่ะมันมันช่วยประสิทธิภาพในการทำงานจริงๆนะแล้วแบบ
อืม
คิดว่ามันมันช่วยในการตามงานคนในในเชิงในการ แบบ แบบ evaluate project ต่างๆหรือแบบ
คือได้เห็นภาพรวม
ให้ค่าให้เออใช่หรือว่า
ได้เห็นว่าการเริ่มตั้งแต่จุดไหนแล้วก็ใคร process เท่าไหร่
ใช่แล้ว process นี้อยู่กับใครอยู่
แล้ว เออ
process นี้คือคือคือมันจะอย่างนี้สมมุติตอนเราทำ ตอนเราทำโปรเจกต์ดีไซน์โปรเจกต์ใช่ไหมมันก็เป็น เราดีไซเนอร์เราคิด เสร็จปุ๊บส่งตีราคาอ่ะ production คิดมันมีแค่ไม่กี่ part อะ
อืม
แต่ว่าพอพอมาเป็นพอเรามาทำโปรเจกต์ของตัวเองทำ product ตัวเองทำแอปตัวเองอย่างเงี้ย
อืม
ทุกอย่างคือมันอยู่ที่เราสร้างเองหมดเลยใช่ไหมแม้แต่อยู่ดีวันหนึ่งกูบอกว่ากูอยากว่า เอ่อกดไลค์โปรเจกต์เนี่ยไม่อยากเป็นกดไลค์อ่ะอยากเป็นสไลด์
อืม
กูสามารถพูดอะไรขึ้นมาพอมันเป็นสตาร์ทอัพอ่ะทุกคนแม่งเหมือนมันยืนอยู่ในเลเวลเดียวกันหมดใช่ไหม คือใครมีไอเดียอะไรมึงก็พูดมามึงก็เสนอว่ามันควรจะมี feature นี้ ก็ก็สร้างจากศูนย์อ่ะแล้วพอมันมี tools เข้ามาช่วยในการแบบ จัดกองว่ามันก็จะแบบมันมันก็จะเรียนนะแบบเช่นแบบว่า เอ่อ มันจะมีอันนึงเขาเรียกว่า growth meeting
อืม
growth meeting เนี่ยมันใช้สำหรับเพื่อพัฒนาเพื่อ drive product ไปแบบให้ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย growth meeting มันจะมีทุกๆสอง week
อืม
ทุกๆสอง week ทุกคนเข้าเหมือนกัน เขาเคยมีเขาเคยมีช่วงหนึ่งเขาจะตั้งกฎว่าการจะเข้า growth meeting อ่ะทุกคนต้องเข้ามีอย่างน้อยคนละหนึ่งไอเดียเข้ามาใน growth meeting คือมาถึงก็ทุกคนก็จะพูดไอเดียของแต่ละคนว่าฉันอยากพัฒนาตรงนี้นะฉันมีนู่นนี่นู่นนี่เพื่อพัฒนาแอปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วไอเดียทุกคนจะเอาถูกเข้าไปใส่ในเหมือนแบบเป็นคอลัมน์ไอเดียเขาจะมีแบบ สร้างคอลัมน์ต่างๆเนี่ยแล้วพอเสร็จปุ๊บทุกคนก็จะแบบ มีการ์ดมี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 การ์ดแต้มเว้ยแบบหมายถึงว่าโอเคเสร็จแล้วนะไอเดียครบแล้วอ่ะพูดหยิบแต่ละไอเดียขึ้นมาทุกคนยกแต้ม ว่าอันเนี้ยถ้าเราจะทำอ่ะมันมี impact เท่าไหร่โอเคยกยกแต้มมาว่ามี impact เท่านี้เต็มสิบมี impact สิบแต้มมี impact แปดแต้ม แล้วมันต้องใช้แรงเท่าไหร่มันมันมันแบบ มันคุ้มที่จะทำหรือเปล่าเออใช่ใช่อะไรเงี้ยแล้วเขาจะ
Invest อะไรเท่าไหร่
คำนวณออกมาว่ามันอยู่ใน point final แล้วมันเท่าไหร่แล้วมันควรจะทำไหมอันไหนที่ point เกินเจ็ดจุดกว่าขึ้นไปจะถูกหยิบขึ้นไปทำ priority ก่อนอันไหนยังก็แบบอะไรอย่างเงี้ย good to have need to อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออก็ประมาณนั้น
อืม
ก็นั่นแหละเป็นบริษัทสตาร์ทอัพ
อืม
อันหนึ่งใช่ไหมครับมีทำ product ของตัวเองคือเงินหลักๆเนี่ยมาจากนักลงทุนแหละที่เขาจะมา invest เอาตังมาให้เพื่อให้เราไปพัฒนา product นี้ กับเงินอีกด้านหนึ่งที่จะเข้ามาก็เป็นการทำ design service ก็คือทำดีไซน์ให้กับบริษัทต่างๆก็ทำให้กับองค์กรก็ก็ใหญ่ๆก็มีนะแบบทำ Sony Music อะไรเงี้ย
อืม
ก็ ก็มี ก็นั่นแหละผมก็จะไปอยู่ในทั้งสอง part นะครับก็คืออยู่ในทั้งทำทำช่วยทำดีไซน์นั่นแหละ U ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ช่วยเขาแบบ develop process ตั้งแต่แรกของของไอ้ฝั่ง product ของตัวเองนี่แหละชื่อชื่อชื่อเว็บว่า folio folio dot com นะครับก็เป็นเว็บ portfolio ของญี่ปุ่น อีก part หนึ่งก็คือนั่นแหละเป็นดีไซเนอร์เลยก็คือทำดีไซน์ให้กับแบบมีโลโก้มาโลโก้ร้านกาแฟโลโก้ เอ่อบริษัทอะไรเงี้ยก็ก็คือทำหมดครับมีทำหนังสืออะไรเงี้ยก็คือเออก็ประมาณนั้น
อืมก็คือเป็น design service กับตัว Product หลักของบริษัทก็คือตัว
ใช่ใช่ใช่
ตัวแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์อะไรพวกนี้
ใช่ คือ main หลักของบริษัทเนี่ยก็จะเป็นอีตัวไอตัวแอปพลิเคชันเนี้ยแหละเพราะว่าเราได้เงินมาจาก investor ใช่ไหมเราก็มีหน้าที่ พัฒนาไอ้ตัวเนี้ยจนกว่ามันจะสร้างเงินได้ ใช่ Design Service เนี่ยก็แบบเพื่อมามามาเสริมเป็น cash ให้กับบริษัทให้มันแบบเออ
อืม
ซึ่งคือนั่นแหละเขาก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่มันจะลิงก์กับการ Design Service นะ หมายถึงว่าเช่น
อืม
สมมติ part ที่เรารับ Design Service อย่างเงี้ยฮะโอม แล้วเราเรามีโปรเจกต์เข้ามาเยอะๆ ใช่ไหม
อืม
แล้วในวันที่เราทำไม่เราเราเราเต็ม capacity ของดีไซน์บริษัทเราแล้ว เราก็สามารถเอาโปรเจกต์เนี้ยไป connect กับตัวดีไซเนอร์ในตัวแอปเราได้อีก ซึ่งก็เรียกว่า Folio Match อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันจะ
อืม
connect แล้วเราก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆก็ก็คือแบบมันมีที่มาที่ไปอะว่าทำไมเรายังต้องรับงานดีไซน์อยู่ เพราะว่ามันก็จะไปเสริมฤทธิ์กับไอตัวตัวแอปของเรา
ก็ด้วย Database ที่เรามีจากไอตัว
ซึ่ง
Product
อ่าใช่ใช่ใช่
นะ
ใช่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 สำคัญเลยคือคือไอ้ไอ้
อืม
database creator ที่เรามีในมือนะเป็นสิ่งที่มีค่ามาก
อืม อืม
ก็นั่นแหละก็ก็คือช่วยคือในในฝั่ง Product ก็จะทำ ยู ไอ ก็อันนี้ก็เป็น part ที่แบบเรียนรู้ใหม่มากๆ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนในโปรแกรมอะไรต่างๆ พวกเนี้ย
อืม
ตอนตอนตอนอยู่ Color ก็เคยทำเว็บ บ้างนะ แต่สุดท้ายมันก็ทำดีไซน์ในแบบทำความงามอ่ะแบบทำงามเออ
อืม
เออแต่เดี๋ยวก็มาเรียนรู้โปรแกรมใหม่อ่ะซึ่งก็ ก็หินอ่ะก็คือหมายถึงว่าในเชิงในเชิง การใช้งาน tools มัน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 ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าแบบ มันก็เรียนรู้อะเออแล้วแล้วสิ่งที่สำคัญคือ เมื่อก่อนโอเคตอนอยู่ตอนอยู่ไทยทำปริ้นใช่ไหมเออคือการที่ต้องไป เอ่อ สื่อสารกับแบบ เอ่อ computer artist ไปเจอคำเอ่อเทคนิคของเขาไปเจอกับปริ้นไปเจอโรงพิมพ์มันก็จะมีทางเทคนิคในเชิงหนึ่งใช่ไหมอันนี้อันนี้เราก็ต้องหนักกว่าเดิม เพราะว่าเราต้องแบบ close up กับพวกโปรแกรมเมอร์มากๆอ่ะ
อืม
แล้วพอแบบ มันมีปัญหาทำไม you ทำอย่างนี้ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ทำไมทำไมต้องทำไมอันนี้ไม่เท่ากับอันคือ คือเราโดนไม้บรรทัดคนละแบบมาวัดอะเราโดนไม้บรรทัดของโปรแกรมเมอร์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนกับความแบบกับความที่มันอาจจะ square head ประมาณนึงอะ เราก็จะโดนโดน
อ่า
ประมาณหนึ่งซึ่งแม่งก็คือการปรับตัวแบบที่ยากมากคือ สำหรับผมมัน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 ยากหลายหลายดอกอะนะในกับการไปกับการย้ายมาครั้งนี้คือหนึ่งยากคือมันเปลี่ยน feel ของของของงานละ เปลี่ยนสังคมเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวใช่ไหมประเทศญี่ปุ่นวัฒนธรรมใช่ไหม
อืม
ภาษาอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่ได้เป็นคนที่เก่งขนาดนั้นอ่ะคือทุกอย่างแม่งก็แบบ ตอนอยู่ไทยบอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบ ไม่ก็ไม่ถือว่าชอบก็ถือว่าเป็นคนที่ present ได้อ่ะ
อ่าอ่า
ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นคนที่เออขายงานได้ก็แบบสื่อสาร
งานได้ อันดับต้นๆของออฟฟิศเลย
สื่อสารได้ <laughs> สื่อสารได้สื่อสารได้
อ่า
แต่พอมาถึงเนี่ยสุดท้ายมันมี limit ของคำศัพท์
อ่า
คือบางทีบางทีกูอยากพูดให้มันเยอะกว่านี้นะแต่แบบ กูเอาแค่นี้ละกันวะแบบเพราะมันมันมันประมาณเนี้ย มันมันเออก็มันก็แบบประมาณนึงอ่ะ
เออ
แล้ว เออแล้วพอ
ไม่แต่มันก็ยังดีป่ะเพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นญี่ปุ่นไงคือถ้าถ้ามันเป็นมึงเป็นมึงไปอยู่ลอนดอนหรือมึงไปอยู่อเมริกาอย่างเงี้ย
คน อ่าไปเจอ native มันก็จะไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ไหม
แต่แต่ว่า environment ของออฟฟิศอะมันดันเป็นคนที่ค่อนข้าง
เออ
background ดีเช่น
อ่าอ่า
ไอตัวเจ้าของเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นก็จริงแต่ว่าไปอยู่นิวซีแลนด์มาอะไรเงี้ยไปเรียนนิวซีแลนด์มาภาษาอังกฤษดีเลย
อืม อืม อืม
อีกโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งเป็นอเมริกันอ่ะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นมันก็แน่นอนใช่ไหมอีกคนหนึ่งเป็นบราซิล
อืม
ซึ่งบราซิลภาษาอังกฤษดี
อ่า
อีกคนหนึ่งเป็นมาเล
อืม
ซึ่ง ก็ก็ทำให้เรารู้เลยว่าเออประเทศไทยอ่ะในอาเซียนอ่ะมึง ก็เออมาเลภาษาอังกฤษแบบมาเลภาษาอังกฤษดีเลยอ่ะ
เออเออ
ดีแบบแบบแบบธรรมชาติเลยอ่ะอืมนั่นแหละประมาณนั้นก็ดีก็ถือว่าแบบเป็นการแบบว่าฉีดยาแรงแบบว่าไม่มีเวลาให้ปรับตัวเลยแบบพอพอพอออกจากคัลเลอร์มา
อ่า
พักเสาร์อาทิตย์มั้งแล้วก็บินเลยแล้วก็มาเริ่มทำงานใหม่เลยอ่ะแบบไม่มีการพักแล้วแบบเหมือนแบบช็อกอ่ะวันแรกคืออย่างที่บอกคือช็อกจริงเออประมาณนั้นนะ
เออ อืม อืม
อืม
แล้วนอกจากเรื่องงานอ่ะแบบเรื่องการใช้ชีวิตเป็นไงแบบที่ญี่ปุ่นแบบ
การใช้ชีวิต